สวัสดีครับพี่น้อง มื้อนี้ก็เข้ามาในตัวเมืองอุบลนะครับ มาซื้อสายไฟครับ เอาลืมเอาเงินโอ้ย อยู่ที่ร้านแสงอยู่คงครับ อยู่แถวแถวกิโลศูนย์นะครับ โอ้ นี่บ่ สายเบอร์ 6ครับ 4x6 เอาไปไล่ระบบไฟนะครับ แยกเป็นระบบไฟครับต่างหาก เบอร์ 6ก็โอเคแล้วครับ ม้วนใหญ่เติบนะครับ โอ้ 100 เมตร ยกบ่ขึ้นเลย อาจจะพอดีครับ เบอร์ 4x6 เฉพาะไฟนะครับ ไม่เกี่ยวกับเสียง เพราะว่าเสียงของผมเบอร์ 16 ครับ ตัวนี้เฉพาะไฟพวกสปอตไลท์ LED ครับ พวกไฟผ้านะครับ เบอร์ 4x6 ครับ ตัวนี้ก็อยู่ราคา 7,000 กว่าเกือบ 8,000 นะครับ ก็พอดีครับ นี่ครับ 4x6 ครับ ใส่เฉพาะไฟนะครับ ไม่เกี่ยวกับเสียงครับ เพราะว่าไฟเราใช้บ่หลายอยู่แล้วครับ เฉพาะเสียงก็เฟสหนึ่งกินประมาณ18แอมป์ ตัวนี้เราก็มาแยกไฟต่างหากครับ น่าจะโอเค วันนี้มารับครับ เพิ่นนัดรับ ที่ร้านแสงอยู่คงครับ สวัสดีครับผม โอ้ เจ้าของร้านเพิ่นก็ผู้งามเลยครับ
โอ้ย
มีแต่ผู้งาม
หวยแหละ
นี่ครับ
รีวิวอะสุดยอดเลยอ่ะ
มาอุดหนุนได้นะครับ ที่แสงอยู่คง
เออ ลงให้หน่อยเด้อ
เอื้อยคือบ่ยิ้มแน่
ตายแล้วไลฟ์สดห่านแสงอยู่คงบ้านนี่
นี่ครับ วิดีโอครับ วิดีโอ เดี๋ยวไปลงเพจครับ ครับ ครับ
ดาวเด้อเด้อ
นี่แหละครับ ไอ้ระบบไฟของธรรมนูญซาวด์ทั้งหมดก็ซื้อที่ร้านแสงอยู่คงนะครับ
แบบนี้แถวตรงนี้
มาอุดหนุนได้ครับ อยู่ที่กิโลศูนย์นะครับ คนอาจจะบ่ฮู้ว่ากิโลศูนย์อยู่ไสกะ ผมก็ยังบ่ฮู้คือกันว่าอยู่ไสครับ นี่ครับ ตรงข้ามวัดทองนพคุณครับ มาอุดหนุนได้ครับ สั่งได้ สายมีทุกเบอร์ครับ
มาเร็วไหม มาเร็วไหม
มื้อนี้ผมก็มาเอา เบอร์6เบอร์ 2.5 จักบาทครับ
เบอร์สายยังค่ะ
สาย VCT นี่นะ
2.5
คุณครับ โอ้เสมียนเพิ่นก็ผู้งามนะครับ หุ่นก็ดี
1180ค่ะม้วนละ90 เมตร
1180เอาม้วนหนึ่งครับ
ของมาค่ะ รับได้เลยค่ะ
เอาปลั๊กตัว มันมีแต่แบบนี้บ่ นี่ครับพี่น้อง
มีสองขา มีเคียงสองขา
สองขาก็มีครับ
145ค่ะ โอเคค่ะเดี๋ยวนะคะ
กล่องละจักบาทนี่
กล่องละ30ค่ะ
บ่เอากล่องใหญ่หนึ่งนะ
กล่องใหญ่25ตัว25 24เดี๋ยวเบิ่งก่อน
ตัวนี้ก็ถูกกว่าบ่
อันนี้ถูกกว่าค่ะ25
ถูก
บาทตัวนี้สองขา
สามขาจักบาท ตัวนี้สองขามีบ่
หมายถึงเมียบ่
แม่น นี่ครับ มาอุดหนุนได้ครับมีทุกอย่างครับ ที่ร้านแสงอยู่คง อำเภอเมือง จังหวัดอุบลครับกิโลศูนย์ มันต่างกันจักบาทครับ
มันต่างกัน5 บาท สองขาก็สาม
เอาแบบสองขาเนี่ย
เอาจักอัน
เอาอย่างละกล่องครับ
อย่างละกล่อง
ครับ
อย่างละกล่องกับสามขาบ่
ฮะ
สามขาสองขาอย่างละ
ตัวนี้สองขามีบ่ซั่น
หึ
ตัวนี้
บ่ว่าสองขาก็มีแต่ส่ง
บ่แม่นหมายถึงตัวเมียสองขามีบ่
เมียสองขาบ่มี
นี่ เฮาบ่เอาสามนะเฮาเอาเมียสองขา
มีอยู่ เมียสองขาสิเป็นแนวไหน
เออนี่ล่ะแบบนี้ล่ะ
เอาจักอัน
เอากล่องหนึ่ง
ผู้กล่องหนึ่งเมียกล่องหนึ่งเนาะ
เฮ้ยบ่ได้มันต้องเอาสามขา
ถูกบ่
เอาสามขา
เอาอย่างนี้
เอาสามขา
สามขานี่บ่หรือสามขาเมีย
แม่นสามขาเมีย
สามขาเมียเอาจักกัน
เอากล่องหนึ่งกล่องใหญ่หนึ่ง
กล่องหนึ่ง แล้วก็เอาอย่างอีก
แล้วก็ ตัวผู้เอา
โอ้
ผู้เฮาสองขาก็ได้มั้งเอาสองขาครับ
โหเอาจักกล่องหนึ่งคือกันบ่
แม่นครับ
เมียสามขาผู้สองขาเนาะ
แม่นครับ อ่ะ
สองขาสีลงเลยเอามาคืนมาได้ มันคิดว่ารุ่นเอียง
คือเป็นตำไงแท้
โอ้ยเมื่อยมีงานหลาย
แม่นบ่ครับ
แม่น
อันเขาจะใส่สาขาชย่างกูลบ่
ช่องยังพี่เนี่ย
ธรรมนูญซาวด์เลยครับ ในเพจผมเลย
อ๋อกดไลค์กดแชร์
เดี๋ยวผมจะเอาลงจังน้อยนี่เลย
แล้วไปกดติดตาม
ครับ กดเทื่อเดียวเด้อ
เอ้ากดกระดิ่งน้ำดิ
เอออย่าว่ามากหลายกดสองเทื่อเด้มันเป็นบ่กดเด้อนั่น
อะไรเดี๋ยวแป๊บนึง
ในเพจครับ ในเพจ
นี่เพจ
แม่นครับ ธรรมนูญซาวด์เลยครับ เดี๋ยวผมสิอัพจังน้อยนี่เลยนี่ อ่ะมาอุดหนุนได้ครับ ซื้อหลายก็มีส่วนลดด้วยครับ อยู่ที่ร้านเสียงอยู่คงสั่งก็ได้ครับนี่ครับ กับซ้อคนสวยเพิ่น
ค่ะ
ผู้บักงามนึง เป็นตะมาซื้อดูเถอะล่ะ มีแต่ผู้งามเนาะครับ พนักงานที่นี่
ฮัลโหลค่ะ
นะ แบบนี้ก็ใช้ได้แล้วนะครับ ประหยัดดี เฮาบ่ใช้พอสามขาดอก แต่ว่าตัวเมียมันต้องใช้สามขานะครับ เพราะว่าระบบบางอย่างมันก็เป็นตัวผู้สามขามาครับ
ใหญ่ขอ
2 คูณ 1.5จังหวะเนาะ BCT อ่ะขออนุญาตสั่งของกันครับพี่น้อง